หลายคนที่เป็นนักอ่านเหมือนเธมส์นะครับมักจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยทำยังไงนะให้เรากลายเป็นคนที่อ่านหนังสือได้ ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นอ่านแล้วสามารถนำไปใช้พัฒนาตัวเองได้เก่งขึ้นจริงๆเติบโตขึ้นจริงๆกลายเป็นคนที่ดีขึ้นจริงๆถ้าทุกคนกำลังสงสัยแบบนี้นะครับ2050 Podcast ในวันนี้จะมีคำตอบให้กับทุกคนไปฟังกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยให้คุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับวันนี้อยู่กับเธมส์เหมือนเดิมครับผู้เขียนหนังสือรื้อสร้างต่างโต REINVENT นะครับก็วันนี้เรื่องที่จะเอามาชวนเล่าสู่กันฟังเนาะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่านแล้วก็การพัฒนาตัวเองนั่นเองนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ ที่ฟัง Podcast 2050 เนี่ยนะครับก็มักจะเป็นนักอ่านด้วยเหมือนกันเนาะเราชอบหาหนังสือใหม่ๆนะมาทำให้เราได้เรียนรู้ต่างๆตลอดเวลานะครับซึ่งหลายคนก็มักจะมีการหาเทคนิคใช่ไหมวิธีการอ่านต่างๆที่ทำให้ตัวเองเนี่ยโหนะเสพความรู้ต่างๆได้มากขึ้นนะครับยิ่งในยุคนี้เนี่ยเราเชื่อว่าเราต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆตลอดเวลาเนี่ยมันเลยมีการหาเทคนิคใหม่ๆเข้ามาให้ตัวเองเสมอไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะการอ่านแบบ speed read นะครับหรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้อ่านก็ได้เนาะแต่เป็นคนชอบฟังอย่างเงี้ยก็ฟัง audio book แบบความเร็วแบบ speed คูณ2อะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบหรือว่าเทคนิคที่เทมว่าทุกคนใช้ในการ เสพความรู้เสพข้อมูลเข้ามาเพื่อพัฒนาตัวเองนั่นเองนะครับทีนี้ วันนี้สิ่งที่อยากจะเอามาชวนคุยเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะครับมันมาจากบทความหนึ่งนะครับชื่อว่า Six Strategies That Will Make You a Better Reader and Person นะครับก็เป็นบทความที่เขียนโดยคุณ Ryan Holiday นั่นเองนะครับถ้าทุกคนรู้จักใครไม่รู้จักคุณ Ryan Holiday เนี่ยนะคุณ Ryan Holiday เนี่ยนะครับก็เป็นนักเขียนชื่อดังนะครับที่มีหนังสือ ขายดีนะไม่ว่าจะเป็น The Obstacle is the Way อย่างเงี้ยหรือว่า Ego is the Enemy นะครับก็จะเป็นหนังสือที่มีแปลไทยแล้วเนี่ยใครสนใจก็ลองไปหาอ่านกันได้นะครับเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะครับก็คุณ Ryan Holiday เนี่ยก็เป็นนักอ่านคนหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เขาเอามาแชร์ไว้ใน บทเว็บไซต์ ideas.ted นะครับเหมือนเดิมเนาะหรือว่าใครอยากจะไปดู TED Talk ของเขาก็ได้นะครับก็มีเหมือนกันนะซึ่งสิ่งที่คุณ Ryan Holiday เอามาแชร์เอาไว้เนี่ยก็คือเป็นเรื่อง6กลยุทธ์นะครับที่จะทำให้พวกเราเนี่ยกลายเป็นนักอ่านที่ดีขึ้นแล้วก็แน่นอนครับเป็นคนที่ดีมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับทีนี้เราจะมาคุยกันแล้วว่าเฮ้ยไอ้6กลยุทธ์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอันดับแรกเนาะก่อนที่จะไปลงแต่ละข้อนะเทมต้องชวนทุกคนคุยก่อนเลยว่าเวลาเราพูดถึงการพัฒนาตัวเองนะครับหรือว่าการเสพข้อมูลเสพความรู้การอ่านหนังสือเนี่ยนะจริงๆแล้วนะครับ การที่คุณคิดว่าคุณเลือก ความรู้ประเภทไหนมาอ่านเนี่ยนะการหยิบหนังสือเล่มนู้นเล่มนั้นเล่มนี้มาอ่านเนี่ยคือการที่แค่เราเลือก ความรู้มาเสพเนี่ยมันไม่พอทุกคนแต่สิ่งสำคัญคือนอกจากสิ่งที่คุณเลือกมาแล้วเนี่ยมันยังเป็นวิธีการที่คุณใช้ในการ อ่านด้วยนะครับในการเสพข้อมูลนั้นด้วยนะผมใช้คำว่าเสพดูแล้วแบบ ดูเหมือนติดยังไงไม่รู้นะแต่ว่าก็ติดจริงๆนะถูกไหมใครอ่านหนังสือก็จะติดกันแบบนี้นะครับโอเคซึ่งอย่างที่บอกเนาะวิธีการอ่านเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับซึ่งคุณไรอันเขาก็แนะนำไว้อยู่ทั้งหมด6กลยุทธ์ด้วยกันนะครับกลยุทธ์ข้อที่1เลยนะครับเขาบอกว่าเวลาคุณอ่านหนังสือเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณหยิบหนังสือขึ้นมาแล้ว มันมีคำถามในใจอ่ะอ่านไปสักพักนึงแล้วเกิดคำถามเนี่ยนะเขาบอกว่าให้คุณหยุดอ่านหนังสือที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ enjoy กับมันเลยนะครับนี่คือกลยุทธ์ข้อที่1นะครับแล้วมันคือจริงๆต้องบอกว่าชีวิตมันเวลาชีวิตมันมีค่าทุกคนแล้วความรู้ในโลกนี้มันมีเยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านไปสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าเบื่อน่าเบื่อนะมันไปต่อได้ลำบากมากเลยมันดูแล้วมันไม่ค่อย คลิกกับเราเท่าไหร่เลยเนี่ยนะมันน่าจะดีกว่านะครับถ้าเราทิ้งหนังสือเล่มนั้นพับเก็บลงไปนะครับ แล้วก็ move on ไปยังหนังสือเล่มใหม่ที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะตอบโจทย์เรามากกว่านี้นะครับหลายครั้งเนี่ยเรามักจะไม่ยอม ทิ้งไอ้หนังสือเล่มนั้นนะพยายามอ่านทู่ซีอ่านไปเรื่อยจนจบเลยนะฮะเพราะเราคิดว่าแหมไหนๆก็เริ่มเปิดอ่านแล้วอ่ะนะน่าเสียดายนะครับถ้าเราจะไม่ยอมอ่านมันจนจบซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนตรรกะเขาเรียกตรรกะวิบัติแบบหนึ่งเนาะเป็น fallacy แบบหนึ่งนะครับก็คือ sunk cost fallacy นะคือกลัวไอ้ต้นทุนจมที่เราได้เริ่มอ่านมันไปแล้วเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ต้นทุนพวกนี้คือคุณเอากลับมาไม่ได้อะแต่สิ่งที่คุณจะต้องคิดให้ดีก็คือว่าแล้วเวลาที่คุณจะต้องใช้ต่อจากเนี้ยเพื่ออ่านมันให้จบเนี่ยเนี่ยคือต้นทุนที่สำคัญมากๆที่คุณยังควบคุมมันได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณไรอันก็เลยแนะนำว่า ถ้าเจอหนังสือที่อ่านแล้วรู้สึกว่าไม่มีความสุขในการอ่านไม่ enjoy เนี่ยเลิกอ่านซะนะครับซึ่งเขาก็มีอาจจะเป็นทิปส์แล้วกันเนาะก็แล้วแต่คนนะครับแต่ว่าทิปส์ที่คุณไรอันแนะนำเนี่ยเขาก็บอกว่า rules ของเขาเนี่ยก็คือว่าถ้า มีหนังสืออยู่สักสมมุติ100หน้าแล้วกันนะให้ลองคิดว่าถ้าคุณอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งนะครับให้คุณเอาเลข100คือ100หน้าเนาะลบด้วยอายุของคุณ นะครับ นั่นแหละคือจำนวนหน้าที่คุณควรจะตัดสินใจว่าคุณจะอ่านหนังสือเล่มนั้นต่อหรือคุณควรจะหยุดยกตัวอย่างเช่นถ้าผมอายุ30นะทุกคนนะครับผมเอาเลข100หน้าลบด้วย30หมายความว่าจำนวนหน้าที่ผมควรจะอ่านหนังสือเล่มนั้นนะแล้วตอบตัวเองว่าฉันควรจะอ่านต่อหรือว่าฉันควรจะเลิกอ่านมันไปซะเนี่ยคือเท่าไหร่ครับ100ลบ30เท่ากับ70หน้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออาจจะเป็น guideline แล้วกันเมื่อให้คุณได้ลอง ตัดสินใจดูว่าคุณจะอ่านหรือว่าคุณจะเลิกอ่านมันไปเลยนะครับซึ่งไอ้ตัวเลขอันเนี้ยเทมก็แล้วแต่คนแล้วกันเนาะแต่ว่านี่ก็เป็น guideline ของเขานะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะคิดยังไงก็จะใช้วิธีการเข้ามาก็แล้วแต่คุณเลยนะครับอันนี้คือหลักการกลยุทธ์ข้อที่1นะครับ กลยุทธ์ข้อที่2ครับทุกคนก็จริงๆข้อนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการอ่านโดยตรงเนาะแต่ว่าเทมเชื่อว่ามันเป็นกลยุทธ์เกี่ยวกับการ organize ข้อมูลหรือว่าความรู้ของเรานะครับกลยุทธ์ข้อนี้คุณไรอันบอกว่ามันคือการ keep a commonplace book นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่า คือเวลาคุณไปเจอความรู้นะหรือว่าไปเจอสิ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์จังเลยเนี่ยอยากให้คุณหาวิธีการในการเก็บ ไอ้องค์ความรู้เหล่านี้ให้เป็น หลักเป็นแหล่งนะครับเป็นประเภทที่เหมาะสม นะไอเนี่ยเขาเรียกว่า common place เนาะคือพูดง่ายๆว่าที่มาตรฐานและที่ที่ common กันที่คุณเอามันมาเก็บได้เพื่อให้คุณสามารถกลับมาเลยครับกลับมาเปิดอ่านมันได้หรือว่า หามันเอามาอ่านได้อย่างรวดเร็วบางคนบอกว่าในยุคนี้อาจจะใช้อะไรใช้โน้ตถูกไหมโน้ตในมือถือเนี่ยคุณก็แบ่งโฟลเดอร์มันออกมาซะนะโน้ตเรื่องเกี่ยวกับงานบ้างโน้ตเรื่องเกี่ยวกับหนังสือบ้างโน้ตเรื่องเกี่ยวกับอาจจะเป็นเรื่องที่คุณสนใจคุณก็แยกหมวดมันออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเจอเรื่องอะไรที่คุณสนใจเนี่ยคุณก็กลับมาโน้ตเอาไว้ในแต่ละหมวดที่คุณต้องการแล้วเวลาคุณจะกลับไปหาเนี่ยคุณจะพบโน้ตมากมายเลยในหมวดที่คุณสนใจเนี่ยซึ่งไอ้หมวดเหล่านั้นนี่แหละจะทำให้คุณสามารถเอาไปต่อยอดหรือว่าคิดต่อรวมถึงทำให้ตัวเองได้ รวบรวมความคิดได้สะสมความคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับซึ่งกลยุทธ์เนี่ยก็จริงๆต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัย นายกรัฐมนตรีของอเมริกาคนหนึ่งนะชื่อคุณโรนัลด์เรแกนนะครับก็คุณเรแกนก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกันเนาะแกก็จะมีกล่องดำเนี่ยนะฮะเอาไว้ใส่สำหรับเก็บกระดาษนะครับซึ่งเก็บโน้ตของแกเนาะซึ่งมันก็จะมีหลายๆกล่องนะครับ บางกล่องก็อาจจะเป็นเขียนว่า on the nation ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของประเทศชาตินะครับบางกล่องอาจจะเป็นเรื่องของ on the people ก็คือเป็นโน้ตเกี่ยวกับเรื่องของคนนะการใส่ใจสังเกตคนต่างๆหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ the world อย่างเงี้ยเป็นเรื่องของโลกนะครับโลกรอบโลกเป็นยังไงมีอะไรก็คือเพื่อให้เป็นการจัดหมวดของความรู้หรือว่าโน้ตที่แกได้โน้ตลงไปนั่นเองนะครับนี่คือหนึ่งในเทคนิคที่เรียกว่า common place เนาะซึ่งผมเชื่อว่าก็อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีการที่ทำให้เราสามารถ organize ข้อมูลในหัวเราได้ดีมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับนี่คือกลยุทธ์ข้อที่2นะครับ ถัดมาข้อ3ทุกคน reread the masters นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าให้คุณกลับไปอ่านหนังสือของคนที่ เจ๋งมากๆอ่ะนะที่มันเป็นแบบหนังสือที่คุณจำเป็นจะต้องอ่านในชีวิตนะครับยกตัวอย่างในยุคนี้แล้วกันเนาะยกตัวอย่างเช่นอะไรเดีย อาจจะมีหนังสือเช่น Rich Dad Poor Dad อย่างเงี้ยพ่อรวยสอนลูกเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นหนังสือที่เป็นการวางรากฐานทางเรื่องของความมั่งคั่งเรื่องของ ความร่ำรวยในหลากหลายมิตินะครับว่า มันมีแนวคิดยังไงอะไรแบบนี้นี่ก็เป็นหนังสือดีเล่มหนึ่งที่คุณอาจจะกลับไปอ่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่คุณจะได้กลับมาทำความเข้าใจกับตัวเองมากขึ้นเนาะคือการอ่านหนังสือเล่มเดิมเนี่ยในช่วงเวลาที่แตกต่างไปเนี่ยมักจะทำให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆที่คุณมองไม่เคยเห็นมันในการอ่านรอบที่ผ่านมารอบก่อนหน้าเนี่ยเสมอเลยนะครับยิ่งคุณอ่านในช่วงระยะอายุที่คุณเปลี่ยนไปเนี่ยคุณยิ่งเจอมุมมองใหม่ๆที่คุณมองข้ามไปเสมอนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญครับคือการกลับไปอ่านหนังสือเล่มที่เป็นสุดยอดนะของปรมาจารย์ต่างๆนะครับก็ลองไปอ่านกันดูเนาะอีกเล่มที่น่าสนใจมากๆซึ่งอ่านเมื่อน่าจะสัก 2-3 ปีที่แล้วก็คือของ Principle นะครับของคุณเรดาริโอเล่มนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสุดยอดคัมภีร์เล่มหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ลองใครสนใจก็ลองไปหาดูได้เนาะนะครับอันนี้ก็แนะนำแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ข้อที่3นะครับถัดมาครับข้อที่4ทุกคนเขาบอกว่าให้ไปถามคนที่คุณแบบรู้สึกประทับใจคนที่คุณชื่นชอบอะนะว่าให้เขาลองแนะนำหนังสือกับคุณหน่อยสินะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณชื่นชอบใครสักคนหนึ่งนะครับแล้วถ้าคุณมี สามารถเข้าถึงตัวคนนั้นได้หรือว่าลองมีโอกาสได้คุยกับเขาได้นะครับให้ลองให้เขาแนะนำหนังสือให้คุณอ่านดูครับการที่คุณได้หนังสือจากคนเหล่านั้นเนี่ยได้ list book หนังสือมาเนี่ยมันอาจจะเป็น list book ที่ทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองก็ได้เนาะเพราะว่าคนที่คุณชอบเนี่ยก็หมายความว่าอะไรหมายความว่ามันมีบางส่วนใช่ไหมหรือว่าบางด้านเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยคนคนนี้เก่งจังเลยเราอาจจะอยากเป็นแบบเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาได้เรียนรู้สิ่งที่เขาได้เสพหรือว่าสิ่งที่เขาได้อ่านเนี่ยก็จะเป็นเหมือนใบเบิกทางนะเป็นเหมือนรอยเท้าให้เราได้ลองเดินตามดูว่าเขาอ่านเรื่องอะไรอ่ะเขาเข้าใจเรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือที่เขาแนะนำนี่แหละก็จะทำให้เราได้เดินตามแล้วก็ได้กักเก็บประสบการณ์ความรู้ที่เขาได้สะสมมานะครับหรือว่าความรู้ประเภทเดียวกันกับสิ่งที่เขาได้รู้เนี่ยเอามาใส่ตัวเองได้ด้วยนั่นเองนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นแบบที่อาจจะเป็น role model คนนั้นที่เราอยากจะเป็นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับนี่คือข้อที่4ทุกคน ถัดมาครับข้อ5ครับ เขาบอกว่าอย่าเรียนนะรู้แค่จากเฉพาะประสบการณ์ของตัวเอง นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหนังสือหลายเล่มมากเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องสมมุติคุณอาจจะทำงานประจำอยู่แล้วกันเนาะเราก็อยากจะเติบโตกลายเป็นผู้นำที่ดีในองค์กรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์ของผู้นำนะเพราะว่าผู้นำ เรื่องของอะไรล่ะชีวประวัติของคนที่เป็นผู้นำเก่งๆในองค์กรทั้งเรื่องที่เขาทำดีเรื่องที่เขาทำไม่ดีอย่างเงี้ยคือถ้าคุณไปอ่านเรื่องพวกนั้นคุณก็จะได้เรียนรู้ไงว่าเขาทำอะไรมาแล้วมันดีนะครับคุณก็ทำตามอะไรที่เขาทำแล้วมันเฮ้ยไม่ดีเลยอะนะเป็นปัญหาที่เขาได้เจอมาทำแล้วผิดพลาดเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปเดินซ้ำเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะดีกว่าไหมครับถ้าเราไม่ต้องไปเหยียบ ใช้คำว่าเหยียบขี้หมาเลยแล้วกันนะทุกคนไปเหยียบขี้หมาก้อนเดิมเนี่ยที่มีคนเคยเหยียบไว้แล้วนะน่าจะดีกว่าไหมครับถ้าเราใช้หนังสือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือครับที่ทำให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นแล้วก็ก้าวไปยังสิ่งที่มันควรจะเป็นทิศที่มันถูกต้องได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือข้อที่5ทุกคนและข้อสุดท้ายครับข้อที่6ครับคือมันจะมีหลายครั้งนะครับทุกคนที่เวลาเราอ่านหนังสือไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่า มัน แห้งเหือดอะนะมันหมดแรงบันดาลใจฉันไม่รู้ฉันจะอยากสนใจเรื่องอะไรคือชีวิตบางทีชีวิตมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเนาะสับสนนะต่อให้เราพยายามพัฒนาตัวเองแค่ไหนบางทีมันก็ทำไมรู้สึกว่าฉันยังไม่เห็นไปไหนสักทีอะไรแบบเนี้ยนะครับคือทุกคนจะมีโมเมนต์แบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ข้อที่6นะครับเขาก็แนะนำเราว่าเอ้ยแทนที่คุณจะมารู้สึก ว่าจะต้องหาหนังสือเล่มไหนอ่านต่อไปเพื่อที่จะทำให้คุณได้ มีเปิดอาจจะเจอความรู้ใหม่ๆเรื่องดีๆใหม่ๆอะไรแบบนี้แล้วแบบคุณก็ยังรู้สึกแย่กับมันอยู่อย่างเงี้ยนะครับกับการพยายามค้นหาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแทนที่จะทำแบบนั้นเนี่ยให้คุณกลับไปหาหนังสือเล่มที่คุณอ่านแล้วรู้สึกว่าคุณชอบมันนะครับในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนาะลองหยิบมันกลับขึ้นมาอ่านมาอีกครั้งหนึ่งดูนะครับมันอาจจะเป็นหนังสือที่ทำให้คุณได้รู้สึกเกิดมีแรงบันดาลใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้คุณได้มีพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในการที่จะออกไปทำสิ่งต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะมีหน้าที่ใช่ไหมครับมีบริบทที่ช่วยทำให้พวกเราเนี่ยเติบโตขึ้นไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะครับหนังสือบางเล่มก็จะช่วยแก้ปัญหาให้เราบางเรื่องใช่ไหมบางเล่มก็อาจจะช่วยทำให้เรามีแรงบันดาลใจบางเล่มก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า ช่วยเตือนเราให้ออกจากวังวนความคิดลบๆได้แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นหนังสือพวกนี้ช่วยได้นะครับแทนที่จะหาหนังสือเล่มใหม่เนาะก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับไปเอาเล่มเดิมที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่ามันดีจังเลยเนี่ยกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับทุกคนก็จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องเหล่านี้ได้นั่นเองนี่คือกลยุทธ์ข้อที่6นะครับเทมสรุปกลยุทธ์ทั้งหมด6ข้ออีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนข้อที่1นะเขาบอกว่าให้หยุดอ่านหนังสือที่คุณรู้สึกว่ามันอ่านแล้วมันไม่สนุกได้แหละนะครับข้อที่2ครับ หา common place ในการที่คุณจะจัดสรรนะ organize ความรู้ องค์ความหรือว่าหนังสือต่างๆของคุณนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยบริหารจัดการองค์ความรู้ของตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ ข้อ3ครับให้กลับไปอ่านหนังสือที่เป็นคัมภีร์นะ จากปรมาจารย์ที่ยอดเยี่ยมนะครับการอ่านในช่วงเวลาที่แตกต่างกันช่วงอายุที่ต่างกันเนี่ยก็จะทำให้คุณเห็นอะไรบางอย่างแตกต่างไปด้วยนะครับข้อที่4ครับถ้าเป็นไปได้คุณลองถามคนที่คุณชื่นชอบดูว่าขอคำแนะนำหน่อยสิว่ามีหนังสืออะไรที่น่าอ่านบ้าง นะฮะข้อ5ครับอย่าเรียนรู้แค่จากประสบการณ์ของตัวเองนะครับแต่ว่าให้ลองหาประสบการณ์ของคนอื่นในหนังสือด้วยนะครับก็จะช่วยเราได้มากเลยนะครับแล้วก็ข้อที่6นะครับในยามที่ชีวิตรู้สึกอ่อนล้านะท้อแท้เนี่ยอย่าไป การจะแบบเอาแต่คิดว่าไปหาหนังสือเล่มใหม่มาอ่านเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ทันการเราก็ลองกลับไปเอาหนังสือเล่มเดิมนะครับที่ทำให้เรารู้สึกมีพลังมีกำลังใจเนี่ยกลับมาอ่านอีกสักครั้งดูนะครับก็อาจจะทำให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องราวเหล่านั้นได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับนี่คือข้อสุดท้ายนะครับและนี่ก็คือ6กลยุทธ์นะครับที่จะทำให้เราสามารถอ่านหนังสือได้ดีขึ้นแถมกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นได้ด้วยนะครับจากคุณ Ryan Holiday นั่นเองเนาะก็หวังว่าเรื่องที่เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์นะแล้วก็เอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับสุดท้ายเหมือนเดิมทุกคนก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากหนังสือ REINVENT นะครับรื้อสร้างต่างโตนะครับหาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปไม่ว่าจะเป็น SE-ED Book นายอิน Kinokuniya B2S นั่นเองนะครับก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ทุกคนครับเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ